อาคุยอาเสียก อาวุธมา อาคุย
อะไรเนี่ย
อาวุธ อาวุธ อาวุธมา
อาเทียก อาวุธ
ได้แล้วครับเฮีย
อาวุธ อาวุธ เฮ้ย อาวุธ เอามาหยังยกกันหนักนี่
โอ้
อาวุธ อาวุธ
ได้แล้วครับเฮีย
จังซี่แน่แหม บักพร้าวเอามาหยัง อาวุธ อาวุธ
ลูกน้องหูหนวก ลูกน้องครับ ลูกน้องหูหนวก
เออ โอ้ย แอปเปิ้ล อาวุธ อาวุธ
บ่แม่น บ่แม่นอาวุธบ่
สั่งมันใหม่ อาคุย
อาวุธ อาวุธ อาวุธ
อาคุย อาเสียก ไป มึงยิงหยัง
ปืนมันลั่นครับ
อาคุย สั่งสอนดิ โอ้ย จิ้มตา
บอกแล้วว่าปืนอย่าลั่น อย่าลั่น ปืนมันแพง
เป็นจังใดล่ะ สั่งสอนได้ดี ไป คุยอาเสียก นี่บ่อีสนิม
แม่นครับ อีสนิม
สวัสดีค่ะเฮีย ว่าจังไดคะ ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ มื้อนี้พร้อมแล้วค่ะ
คุยอาเสียก ถอดเสื้อ เฮ้ย อาคุย ขอบคุณ
บ่แม่นครับ
สนิม สิจ่ายหรือสิขัดดอก สงั่นมึง อาคุยอาเสียก เก้าอี้มา
เฮ้ย นั่งพี่
สั่งสอนจักหน่อยบ่ก่อนนะ อาคุย
โอ้ย มึงพี่
เสียก โอ้ย
เอาพี่
เสียก
ครับ ครับ
โอ้ย
บ่มีหยัง นั่ง นั่ง
เสียก สนิม
ค่ะเฮียค่ะ
เงินขัดดอกมา สนิม
มึงบ่จ่ายมึงตายแท้แล้วมึง
มีอยู่1,000เด้อเฮีย อีกจักขอเวลาจักอาทิตย์หนึงเด้อเฮีย
อาค่อย
เฮีย
นับตังค์ อาเสียก นับ อาเสียกนับ เท่าไร เท่าไร
มันต้องเหลืออีก
แค่ขี้หูบ้างนะอาเสียก อาค่อย เก็บตังค์ไว้ อาเสียก นับตังค์
มึงละมึงไม่เท่าไรไม่เท่าไร
กูยังไม่บอก